ให้เก่งเดินไปไหนเนี่ย
เดินไปที่เดิมนั่นแหละ แล้วก็กลับมาที่เดิม อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ถ้าในกล้องมองชัดก็ดีแล้วค่ะ ตรงนี้แสงจ้ามาก ตรงนั้นคือดินที่เคยถล่ม
เอาเก่งดิ
ตรงนี้ใหญ่มาก
ฟอสซิลเลยเสาไว้ตรงนั้นน่ะ
ฟอสซิลเลย มันเรียกว่าฟอสซิลไม่ใช่
ฟอสซิล ไปสิรัวเป็นเกิด ที่ยังเห็นรัวเป็นเกิด มันเป็นเป็น
เดินไกลกว่าอีกไหม จะได้วิดีโอนานๆ นะ
นั่นเสียงไก่
ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เก่งจะเดินไปฝั่งนั้นจริงดิ เดินต่อไง
เก้า ทำจริงดิ ไปก่อนดิ
เก่งก็ไปข้างหน้าสิ มาทำไมเนี่ย
เฮ้ย แล้วทำไมไม่ใส่โรงเรียนจีน
เดี๋ยวถึงเราไปโรงเรียนจีนเลย
ยังไม่ถึงเวลา
ไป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 
มานี่เลย
ไม่
มาเพื่อ
มาเร็วๆ
ไม่
มาเฉย
ไม่
เดี๋ยวจะรอจ่าดูหน่อย
ไม่
ใหญ่
ไม่
ของข้าว่าของข้าใหญ่สุดแหละ
ไปแล้ว <laughs> มันอาจจะเป็นเรื่องลามก แต่มันคือเรื่องปกติสำหรับพวกผม ปกติก็เจอลุงคนนั้นเป็นแบบนี้ประจำ ถ้าคนสงสัยเรื่องน้องผมก็อยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ยังไม่มาเลย